สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ เอ่อ วิชาฟิสิกส์ใน เก้า วิชาสามัญครับ หรือว่าในปีนั้นเนี่ยยังเป็น เจ็ด วิชาสามัญอยู่ นะครับ เออข้อสอบตัวนี้มาจาก วิชาสามัญปี ห้าแปด นะครับ โอเค อยู่ที่ข้อ สี่ แล้วครับ ตอนนี้ เขาถามว่าครับ ในปฏิกิริยาฟิวชันนี้นะครับ ถ้า y คือนิวตรอนนะครับ x คืออะไรนะครับ เอ่อ เห็นได้ชัดครับว่าข้อนี้เนี่ยเขาต้องการวัดเรื่องอะไรเราครับ อ่า เขาต้องการวัดเรื่อง นิวเคลียร์ถูกไหม หรือว่าฟิสิกส์อะตอมนั่นเองนะครับ โอเคครับ เขาบอกว่าถ้าเกิด y เป็นนิวตรอนเนี่ย นิวตรอนเนี่ยเขียนให้ดูหน่อยนะครับ ได้ไหมครับว่า สัญลักษณ์นิวเคลียร์มันเขียนยังไงนะครับ อ่า มันเขียนว่า n อะไรครับ หนึ่ง ศูนย์ ถูกไหม นะครับ โอเคครับ แล้ว เวลาที่มันเกิด ปฏิกิริยานิวเคลียร์อย่างเงี้ยนะครับ เอ่อ นิวตรอนซ้ายรวมทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเท่ากันถูกไหมโปรตอนซ้ายรวมกันก็ต้องเท่ากันนะครับ เท่ากับโปรตอนขวา แล้วก็เท่ากับนิวตรอนขวาด้วยถูกไหมครับ ก็เรียกได้ว่าเลขบน บวกกันเนี่ยก็ต้องเท่ากันหมดถูกไหมถูกไหมครับ เลขล่างบวกกันเนี่ยก็ต้องเท่ากันหมดนะครับ อ่ะไหนมาดูกันดีกว่า สมมติว่า x เนี่ย มีเลขข้างบนเป็น a กับ b เนี่ยครับ นะครับ โอเค ใช้กระดาษแผ่นใหม่ดีกว่า นะครับ ลองลอกลอกสมการนี้ไปใหม่ นะครับ โอเคเขาบอกว่า สอง หนึ่งไฮโดรเจนถูกไหม บวกกับ x นะครับ a b ได้อะไรครับ สี่ สอง ฮีเลียมนะครับ บวกกับ y แล้วก็มีพลังงานปลดปล่อยออกมาอีก สิบเจ็ดจุดหก เมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับ ไอเรื่องพลังงานที่ปลดปล่อยออกมานี่ยัง ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เดี๋ยว จะเดี๋ยวก็ได้ใช้ครับในเรื่องในเรื่องอื่นนะครับ โอเค อย่างที่บอกไปว่า y เนี่ยเราเขียนใหม่ได้เป็นนิวตรอนหนึ่ง ศูนย์ถูกไหม n เล็ก n เล็กนะ นะครับ นิวตรอนหนึ่ง ศูนย์ถูกไหม อย่างนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเลขบนบวกกันเนี่ยก็ต้องเท่ากันหมดถูกไหมครับเลขล่างบวกกันก็ต้องเท่ากันนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยต้องเท่ากันนะครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยสองบวก a ครับ ก็ต้องเท่ากับอะไรครับ สี่บวกหนึ่ง นะครับ แล้วก็หนึ่งบวก b ครับ ต้องเท่ากับอะไรครับ สองบวกศูนย์ครับ โอเค นะครับ อย่างนั้นเนี่ยเราจะได้ว่า a เท่ากับเท่าไหร่ครับ อ่า a เท่ากับสามถูกไหม นะครับแล้ว b ล่ะครับ b เท่าเท่าไหร่ครับ อ่า b ก็ต้องเท่ากับหนึ่งถูกไหมอย่างนั้นเนี่ยเราก็ได้สัญลักษณ์นิวเคลียร์ของ x มาแล้วนะครับ x เนี่ยคืออะไรครับสามกับหนึ่งถูกไหม โอเค ได้แล้วครับรู้รู้แล้วว่า x คืออะไรนะครับ อ้าวแต่ปัญหามันไม่ได้มีแค่นั้นครับ ปัญหาของมันเนี่ยมีอะไรอีกครับ choice แต่ละ choice ครับ โปรตอนนะครับอิเล็กตรอน ทริเทียมนะครับดิวเทเรียนนะครับแอลฟานะครับ <laughs> เอ่อเพื่อนๆเราบางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้จักสักตัวด้วยซ้ำไปถูกไหมถูกไหมครับ โอเค ไหนๆก็ดีแล้วครับที่ไม่รู้จักครับจะได้มารู้จักกันมันวันนี้เลยถูกถูกไหมโปรตอนเนี่ยสัญลักษณ์นิวเคลียร์คืออะไรครับ เป็นตัว P นั่นหนึ่ง ศูนย์ถูกไหมมีแค่โปรตอนตัวเดียวนิวตรอนไม่มีถูกไหมครับ อิเล็กตรอนล่ะครับ อิเล็กตรอนเป็นลบหนึ่งถูกถูกไหมครับลบหนึ่งนะครับ หรือจะเรียกอย่างว่าเป็นบีตาก็ได้ถูกไหมรังสีบีตานะครับ ทริเทียมครับ คืออะไรครับ เป็นไอโซโทปของไฮโดรเจนถูกไหม ที่มีนิวตรอนสองอันนะครับ เป็นหนึ่ง สาม H ถูกไหมครับนี่คือทริเทียมนะครับ ดิวเทเรียนเนี่ยหรือว่าดิวเทอรอนหรือว่าดิวเทเรียมเนี่ยครับ ก็เป็นไอโซโทปของไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับ ที่มีนิวตรอนหนึ่งอัน ก็คือสองกับหนึ่งแล้วก็ไฮโดรเจนนั่นเองนะครับ ส่วนอัลฟาครับคืออะไรครับอ่าอัลฟาก็คือฮีเลียมนั่นแหละครับอัลฟา เป็นนิวเคลียสของฮีเลียมนะครับ มีมีมีประจุไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นสองบวกถูกไหม สองบวกนะครับ โอเค เพราะว่าอัลฟาเนี่ยเป็น อะไรที่ไม่มีอิเล็กตรอนถูกไหมเป็นไอออนของเป็นนิวเคลียสนิวเคลียสเลยครับของของฮีเลียมนะครับ โอเค จากที่เราทำทำกันมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าเจ้าตัว x เนี่ย x ต้องเป็นสาม หนึ่งถูกไหม ซึ่งตรงกับ ตริเตียมพอดีครับตอบข้อสามเลยครับ ไม่ยากครับ คนที่ รู้เรื่องรู้เรื่องฟิสิกส์อะตอมเนี่ยแล้วก็รู้อนุภาคพื้นฐานเนี่ยนะครับ น่าจะทำได้ไม่เกิน หนึ่งนาทีนะหนึ่งนาทีแล้วกันนะครับ อย่าสับสนระหว่างตริเตียมกับดิวเทเรียนลั่นนะครับตริเตียมเนี่ยคือสามไตรใช่ไหมไตรไตรคือสามถูกไหมครับก็เป็นสามนะข้างบน ส่วนดิวเนี่ยมันจะเป็นสองนะครับโอเคอย่าสับสนแล้วกันนะครับ โอเคครับข้อนี้ก็จบไปครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในข้อถัดไปครับขอบคุณครับ